แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวถุงนึงครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
อืม หอมจังเลยค่ะ ขายยังไงเหรอคะ
ขายถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อืม งั้นหนูเอาหนึ่งถุงค่ะ เอาไม่เผ็ดนะคะ
งั้นทำให้น้องเขาก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ พี่หยิบเอาเองเลยนะคะ พอดีตาหนูมองไม่เห็นค่ะ
อ๋อ ค่ะ พี่หยิบแบงค์ร้อยมาหนึ่งใบ ส่วนอันเนี้ยเป็นเงินทอน เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ในถุงเงินให้นะคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวระวังร้อนนะคะ
มากๆนะคะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของพี่ค่ะ
เออ พี่คะ พี่ทอนเงินให้หนูเกินไปหรือเปล่า หนูจับดูแล้วมันเป็นแบงค์ร้อยค่ะ
อ๋อ น้องเก็บไว้ด้วยค่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะ พี่ก็หาเงินง่ายกว่าน้องอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่นี่เป็นคนดีจริง
ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูขายหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะคะอ๋อต้องขอโทษด้วยค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวพี่ค่ะ
ครับ นี่เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวของผม กับของน้องคนเมื่อกี้ครับ
เออแต่นี่มัน
รับไว้เถอะครับ เพราะยังไงซะ ผมก็หาเงินได้มากกว่าคุณอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ๆ เป็นไงบ้างแกสำเร็จไหม
หนึ่งพันบาทจ้า
อื ม
ฉันบอกแกแล้วไง ว่ายังไงควายอ่ะมันก็เยอะกว่าคน หลอกทั้งชาติก็ไม่มีวันหมดหรอก
ก็จริงอย่างที่แกว่าเลยเนาะ งั้นเราไปหาอะไรอร่อยกินกันไหม
จัดไปจ้า น่าเสียดายเนาะ หน้าตาก็ออกจะหล่อแต่ไม่น่าโง่เลย
นั่นสิเนาะนั่นแหละ
ปะโอ้ยฉันอิ่มมากเลย แกอิ่มไหม
ฉันก็โคตรอิ่มอะแก
งั้นพรุ่งเนี้ยเราย้าย location ไปแถวหน้ามอดีไหมได้ข่าวว่าแถวนั้นอะคนโง่เยอะมาก ต้องไปหลอกซะหน่อยแล้วแหละ
ฉันก็ว่าน่าสนใจดีนะแก แล้วแกด้วย
น้องคะ เช็คบิลด้วยค่ะ
ทั้งหมด 950 บาทครับ
ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ ดูดิ
เออ นี่มันแบงค์ปลอมนี่ครับ
อะไรนะคะ
แบงค์ปลอมครับ
วันนี้ยังไม่ได้เหยื่อสักคนเลย เออน่ารอแป๊บ จะบ่นเล็กหนาเนี่ย